สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแอร์ haier นะครับ อันนี้เป็นรีโมทแอร์ haier นะครับ ก็ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ เทียบกับไซส์มือนะครับ เป็นแอร์ สี่ทิศทางนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ดีไซน์ก็ เป็นรูปใบพัดนะครับ ดีไซน์ก็จะดูสวยงามนิดนึงนะครับ ส่วนใครชอบแบบสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆ แต่ว่าดูหรูก็เป็น ของยี่ห้ออื่นก็มีนะครับ อันนี้ haier ก็เย็นดีนะครับ เป็นแบรนด์ ก็คือ ถ้าในประเทศไทยก็ถือว่าก็เพิ่งมานะครับ แล้วก็ติดตลาดไปแล้วนะครับตัวนี้ เพราะว่าเห็นร้านค้าร้านเปิดใหม่ๆ เขาใช้แต่ haier กันนะทุกวันนี้ มันมีทั้งแอร์แขวนแอร์ แอร์เกือบครบชุดเลยนะครับ haier haier เขาไม่ได้มาแค่แอร์บ้านนะครับ เข้ามา ทั้งตลาดของแอร์เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็รีโมทนะครับ ปิดเปิด เวลาปิดมันจะรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันจะปิดเองนะครับ อันนี้ติดอยู่ในห้องนอนนะครับ ห้องนอน อันนี้ให้ดูขนาดห้องนอนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ เตียง องศาตัวนั้นก็จะยังติดอยู่นะครับ เพื่อให้รู้ว่าเครื่องยังใช้ไฟอยู่นะครับ ก็ เปิดเครื่องนะครับ สักพักหนึ่งเครื่องก็จะทำงานนะครับ มาฟังความเงียบนะครับ แอร์สี่สี่ทิศทางก็สามารถติดในห้องนอนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบอะไรเกะกะผนังนะครับ ก็ฝังฝ้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ปกติผมก็เปิดแค่องศานะครับ มีองศา มีพัดลม มีอะไร ประมาณนี้นะครับ รีโมทก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูรีโมทนะ มันจะมีปุ่มเปิดออกแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูใช้งานแบบทั่วไปนะครับ ก็คือ มีแค่นี้นะครับ ถ้าอยากจะซับซ้อนกว่านั้นก็เปิดฝารีโมทออกมา เป็นแบบนี้นะครับ ก็เมนูก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอ จบการรีวิว แอร์ haier สี่ทิศทางเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอ้เดี๋ยวผมลืม เดี๋ยวผมจะให้ไปฟังเสียง คอมเพรสเซอร์ตัวนอกนะครับ ตัวคอยล์ร้อนตัวนอก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ อันนี้ก็เก็บเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผม พาชมบ้านด้วยนะครับ จะพาไปดูแอร์ตัวนอก อันนี้ก็เสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้เสียงคล้ายๆตู้เย็นทำงานนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ โลโก้ก็ดูเรียบๆดีนะ เป็นสีน้ำเงิน สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะ แบบนี้นะครับ สองตัวนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยเงียบ เปิดอยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอยล์ร้อนแบบทองแดงนะครับ ทองแดงก็คือมันจะกลมๆอย่างนี้นะครับ กลมๆ เป็นเส้นกลมๆใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีครีบระบายอากาศ ก็ทนทานนะครับ ซ่อมซ่อมง่ายนะครับ ยี่ห้อนี้อะไหล่เพียบนะ เพราะว่าคนใช้เยอะนะครับ ผมขอจบการรีวิว แอร์ haier เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ